เมื่อวานนี้นะคะสองสาว Blackpink ค่ะ ทั้งลิซ่าแล้วก็จีซูนะคะ มาแบบแพ็คคู่ใน Channel Plus ค่ะ แถมแจกรูปภาพแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะแอดก็เอามาฝากด้วยนะคะ โดยจีซูค่ะ เธอก็มาขอบคุณ Blink นะคะ แล้วก็ถามว่า Comeback Stage นะคะ สนุกหรือเปล่านะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็พอใจในการโปรโมทในครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าพวกเราทุกคนนะคะ ก็จะไปการไปออกในรายการวาไรตี้ต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็มีหลายสิ่งมากค่ะที่จะให้ดูด้วยนะ และที่แน่ๆค่ะ ก็อัลบั้มเต็มครั้งนี้นะคะ เป็นอัลบั้มชุดแรกนะในรอบ สี่ ปี ก็ขอบคุณ Blink ทุกคนนะคะ ที่สนับสนุนพวกเธอค่ะ ส่วนทางด้านลิซ่านะคะ เธอก็บอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะ เธอมีการจัดรูปภาพนะคะในมือถือค่ะ แล้วก็คงจะเจอรูปนะ เธอก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันให้กับ Blink ได้ดูนะคะ นั่นก็คือ สอง ภาพนี้นะคะ แล้วก็เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เธอก็บอกว่าดีใจมากๆเลยนะ ที่ได้มีการวิดีโอคอลนะคะ กันกับ Blink ด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณค่ะ ที่มอบความรักนะคะ ให้กับอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกของพวกเธอนะคะ แล้วก็บอกว่าคิดถึง Blink มากๆเลยนะ ช่วงนี้อากาศมันก็เริ่มเย็นขึ้นแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนค่ะ แต่งกายให้อบอุ่นนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ จะได้มาเจอกันอีกนะในสัปดาห์หน้านะคะ ซึ่งคราวนี้นะคะก็มี Blink ไทยค่ะ เข้าไปแชทถามนะคะ พูดคุยกับเธอด้วยนะคะ โดยถามถึงเจ้าแมวของเธอค่ะ ถามว่าเอ่อคิดถึงนะคะ สี่ แอล ของเธอมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลิซ่าค่ะบอกว่าเดี๋ยวไว้จะลงรูปสุดแสบทั้ง สี่ ตัวให้ดูด้วยนะคะ แถมค่ะก็มีการถามด้วยนะว่าเวลาคิดถึงลิซ่ามากๆเนี่ยให้ทำยังไงดีครับ เอ่อ แล้วลิซ่าค่ะ เธอก็ตอบว่าก็โทรมานะ เดี๋ยวให้คุยกับเจ้าลีโอด้วยนะ <laughs> ตลกดีค่ะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ ก็บอกว่าลิซ่านะมาไลฟ์กันเถอะ มาไลฟ์ให้ดูหน่อย เธอก็บอกว่าอยากจะเห็นแก้มกลมๆของหนูเหรอคะ แหมมันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะให้เธอนะมาไลฟ์ใน V Live ก็ยังได้นะ หรือว่าจะใน ไอ จี ก็ได้นะคะ จะได้ดูเนาะ แล้วก็อันนี้ค่ะก็มีการถามด้วยนะคะว่าแมวของเธอนะคะ ตัวไหนเนี่ยอ้วน อะไรอย่างเงี้ย เธอก็บอกว่าไม่อยากตอบเลยนะ กลัวพวกเขาจะเสียใจนะคะ คือกลัวแมวจะเสียความรู้สึกอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งค่ะที่น่าสนใจค่ะ ก็บอกว่าเนี่ยนะ ถ้าเกิดคุณไม่ยอมตอบคำถามที่ฉันถามนะ ฉันจะแกล้งแมวของคุณค่ะ ด้วยการเรียกมันว่าหมูนะคะ ซึ่งลิซ่าค่ะก็ออกอาการห่วงแมวเหมือนกันนะ บอกว่าไม่นะ โนโน อะไรประมาณนี้นะ ก็เป็นโมเมนต์ค่ะที่น่ารักดีค่ะที่เธอนะ นานๆจะมาใน Channel Plus สักทีนะคะ แล้วก็มีการมาพูดคุยกันกับ Blink ค่ะ อ๋อ เกือบลืมค่ะ แล้วก็มีคนนะคะถามจีซูค่ะว่าลิซ่านะผมสั้นหรือว่าผมยาวนะคะ พี่ซูชอบแบบไหนแบบไหนนั้นดูดีกว่ากันนะคะ ซึ่งจีซูค่ะก็บอกว่าแหมสำหรับลิซ่านะไม่ว่ายังไงนะคะลิซ่าก็ดูดีอยู่เสมอนั่นเองนะคะอ่ะก็เป็นโมเมนต์ค่ะที่น่ารักนะที่พวกเธอค่ะมาใน Channel Plus นะคะ แอดก็เลยเอามาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะมีโมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ พร้อมกับรูปภาพสวยๆค่ะที่พวกเธอเอามาลงใน Channel Plus เนาะ ก็เอามาฝากค่ะ ก็หวังว่าจะชอบนะคะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า